วันนี้พี่ยัดมาเต็มน้องอะเชิบ ไถเคียงคู่ปลาโลมากันเลยทีเดียวเชียว วับตวัดหนึ่งทีวับอควาแมนแห่งแดนม้าง เงี้ยเงียบไอสัตว์เอ้ยมึงสักวัดไหนมาเนี่ยเอ้ยแม่งเอ้ยเอ้ยมันแทงที่ไหนก็ไม่เข้าแม่งเหี้ยเหลาก่อน
เฮ้ยเพื่อนปรับให้รถมันเย็นๆหน่อยดิเพื่อน
ได้เลย นี่เย็นแบบธรรมชาติ
เอาละมุมองศาฟาเรนไฮต์เซลเซียสอัตราแมว อัตราลมแรงลมแมวเหมียว เอาละคำนวณเพื่อหวังผลจากนั้นก็เอามาบวกลบคูณหารกระโดดวับ
ไอ้เชี่ยกูขอเบอร์เธอได้แล้วว่ะเธอให้เบอร์ละ
อยากกินเบียร์จังเลยวะ
มีอยู่หนึ่งกระป๋อง
ไหนอะโอ้จริงด้วยขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเพื่อน แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะ โยกเยอะเออเจิบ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 อืมมาเจิบ
แม่งเอ้ยขาบยากเหลือเกินไอ้ไอ้สัตว์
เอานี่ครับลุงตู่เชิญพูดได้เลย
โอเคฮัลโหล
ป้อมน้องรักทำอะไรอยู่อ่ะใช้งี้ไอ้ควายเออฮัลโหลประชาชน
ถ้าผมบอกว่าการที่นกขี้ใส่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันตั้งใจล่ะครับ
มันไปแล้วครับดู
เอาเรานี่ผมจะมาสอนบีบน้ำผึ้งนะครับตั้งขวดให้ตรงแบบนี้แล้วก็บีบลงไปเออโอเคฉันขอชิมบ้างสิเพื่อน
อ่าได้ได้นิดนึงนะ เมื่อผมลองทำกับข้าวความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอืม เออ เออ งัดกว่าจะได้อะข้าวสวยจ้ะเออไอตัวนี้นี่ขายไงคะเนี่ยรสชีสหรือเปล่า
เมื่อคุณเป็นพวกขี้เกียจแล้วเสือกคบกัน
หยิบน้ำให้หน่อยสิคะที่รัก
ได้เลยจ้ะ <coughs> ฉันจะเทให้เธอนะ
อืมขอบคุณมากเลยค่ะ
เละหมดแล้วไอเวนมึงก็ขี้เกียจเกิน
อุ้ยลูกตีเก่งจังเลย
ตีเก่งไอ้เหี้ยแล้วกูถีบออกไอสัตว์เอาเราวันนี้ผมจะมาแกล้งคนขำๆกันนะครับโยนหัวตุ๊กตาลงไปแบบนี้ ฉันสามารถรู้ภาษาของพ่อแกได้รู้หรือเปล่า
ป๊อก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 ระวังโดนหงอนนะลุง เอาทรงเดิมเลยเอาหล่อๆ
เอาละสถิตินี้จะต้องบันทึกลงกินเนสบุ๊กแน่นอนนายพร้อมแล้วมาโก้
พร้อมแล้ว ไอหมานี่ต้องเป็นหมาเดินของแน่เลยอีเจ๊ต้องขายอะไรแน่ๆเลยดูตาหมามันสิแข็งเยอะ เฮ้ยมันทำเชี่ยอะไรเนี่ย
นี่ลินดาฉันว่าเธอเมามากแล้วนะลินดาเธอเธอเธอควรหยุดกินได้แล้วได้แล้วนะ เนอเดออ้า มองหน้าเป็นควายเลยฮะ อะไร อะไรมึงเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เฮ้ย เอ้าไอ้เวรนี่
เอาละลงมาเลยไม่เป็นไรแน่นอนเพื่อนโอ้โหแค่นี้น้ำหนักแค่นี้สบายโอ้โอ้โอเคไม่ไม่เป็นไรเพื่อนช่วงล่างแข็งแรงดิ
นายหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนายจะทำสิ่งนั้นเพื่ออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าผู้ชายยังไงเล่าเธอไม่เข้าใจผู้ชายแบบผู้ฉันหรอก ไปแล้วเอ้
กูก็ไม่เข้าใจมึงเมื่อไหร่มันจะมาวะลิกเวนอ้าวเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอเชียดิวโดดิดูดิพระเจ้าเมียผมเอาแมลงอะไรมาเลี้ยงในบ้านไม่รู้เนี่ยโอ้พระเจ้า
หากคุณกำลังหาเว็บในการลงทุนผมขอแนะนำไอคีออปชั่นเลยครับผมเว็บนี้มีทั้ง forex คุณน้ำมงน้ำมันมีหมดเลยครับแถมยังมีคริปโตอีกด้วยคริปโตเคอเรนซีคุณรู้จักกันเลยบ้าบิตคอยนู่นนี่นั่นนั่นแหละแถมมีบัญชีทดลองด้วยนะบอกเลยผมก็เลือกเข้าไปที่เหรียญ Binance เลยครับนี่แบบนี้อ่ากด buy ไปแล้วจากนั้นก็รอให้หุ้นเราราคาขึ้นนั่นเอง <laughs> อย่างก็ close ออกได้เลยครับเพียงเท่านี้เราก็ทำการซื้อขายเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงง่ายได้เลยไหมหรือถ้าเกิดอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็ไปดูที่
ช่อง YouTube ยุทธวัฒน์เทรดเดอร์ครับผมนะ
เป็นคนที่มีความรู้ด้านการเทรดนั่นเองครับบอกเลยว่าใครอยากหาความรู้เนี่ยมาดูที่ห้องช่องนี้ได้เลยนะครับสอนได้ดีกว่าผมเยอะ <laughs> การดูกราฟแท่งเทียนนู่นนี่นั่นเนี่ยโอ้เขามีบอกหมดครบจบในที่เดียวเลยนะจ๊ะแต่ยังมีกลุ่มให้ติดตามอีกด้วยเทเลกงเทเลแกรมนะจ๊ะติดตามได้เลยที่ยุทธวัฒน์เทรดเดอร์ ศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนด้วยนะจ๊ะ
พนักงานขอเหมือนเดิมอีกแก้วครับ นี่มันหลังคาแบบ dynamic หรืออะไรวะเนี่ยโอ้ยัดแค่หลังคามันโยกเองได้ด้วยวะยัดแค่ดูดิโอ้โห เฮ้ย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 มันกำลังตีกลับมา <laughs> เอาเราวันนี้เพื่อนผมบอกว่ามันจะว่ายน้ำโชว์สาวให้ผมถ่ายไว้โอ้โอเคมึงมึงทำเชี่ยอะไรวะน่ะ
มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ยและนี่คือ Sony Chair Gaming Gear รุ่นใหม่มีไฟ แอล อี ดี พร้อมเสร็จสรรพพร้อมช็อตดากทุกเมื่อคือกูนอยมึงอยู่ไอ้มนุษย์ แล้วดูมึงทำกับกูกูจะขำกูจะหลุดอยู่แล้ว
แค่โยนให้ลงแก้วก็โกงแม่งเลยนี่โยนทีเดียวแบบนี้นี่อ่ะ อ่ะอ่ะ
ฉันสั่งให้นายนอนบนเตียงฉันเหมือนกับที่แมวคนอื่นเขาทำกันเข้าใจไหมทำเดี๋ยวนี้ ยกขึ้นอย่าหยุดเข้าใจไหม
<laughs> ไอ้ควายเอ้ยโดนลงโทษโคตรโง่เลย
ไอ้มนุษย์เวลานอนมึงใช่ไหม ได้เวลาตื่นกูละ
เอาละดูมายากลเหรียญหายอันนี้ให้ดีมันจะไม่เหมือนใครทั้งสิ้น แวบ
แวบไงผู้ชาย
ว่าไงจ๊ะโอ้ย
เธอแน่ใจนะว่าอ่านวิธีใช้แล้วน่ะ ปลั๊กไฟมีรสเหมือนเลหรือไงวะมึงเลียจังเลยมินเนี่ยนอาจจะไม่ได้น่ารักอย่างที่คุณคิด เดาเดาดึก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  เดี๋ยวนะ อืมตูดทะลัก
มึงแอบไปทำอะไรกันนะ
คืนนี้เราไปกินกล้วยกันที่ไหนดีจังพ่อหนุ่มบ๊อบ
เบนเทนภาคเถื่อนโอ้ยเฮียเก้าเก้าสาธุอะไรวะนะหรือว่าจะดาวโตกขอบพอน้อยเฮียหักมากกูเจยเย็ดแม่บัดปลือกันเดียวนี้ ไอ้เชื่อนะว่าดาวตกจะข้อพรไอ้เฮียหักเลี้ยวใส่กูเฉยเกือบแล้วเกือบแล้วกูยังไม่ได้ใช้กระจู่เลยไอ้สัตว์ตั้งแต่เกิดมาแล้วมันคือเฮียอะไรแล้วเนี่ย เอาไอ้เฮียเอ้ยไม่น่าเกิดมาล่อไอ้สัตว์ล่อลื่น แล้วนี่ห่าอะไรนะหน้าตาเหมือนไข่โดนน้ำเฮียโหดเชียวอะไรเนี่ยเอ้ยเรื่องแซงเลยเฮียไข่เรื่องแซงคือเฮียอะไรว่าจับจะตายหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเฮียจับแม่งเลยสัตว์นี่เอ้ยมันแดกแขนกูมันแดกแขนกูเอ้ยออกไป โอ้ยสัตว์เลยแม่งกีเป็นตุ๊ดเลยไม่เคยเห็นปะวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยดีเมื่อกี้ไม่ได้ลองยื่นกระจูเข้าไปแม่งรัดกระจูกูขาดแล้วมั้งเนี่ยไหนลองจิ้มจิ้มลงไปอ้าวไอ้เฮีย กลายเป็นมนุษย์หัวขวยแล้ว ไอ้เฮียกลายร่างโอ้ยร้อนโอ้โหกูกลายเป็นตัวเฮียอะไรไปแล้วเนี่ยโอ้โห ไหนลองที่ขาทุยทุยทุยปั่นเป็นก้อนโอ้โหสเลดไปเลยสเลดไฟยังยืดโอ้เอาไอ้เฮียแล้วไฟไหม้โอ้ my god ไอ้เฮียสเลดกูทำบาไฟไหม้โอ้ยทำไงดีโอ้ยชิบหาย ใครปล่อยน้ำมาเลยเนี่ย
น้ำกูเองแหละอีสาดปล่อยไว้หลายวันเลยไม่ได้ปล่อย <laughs> เดี๋ยวนะกินปากแบบนี้อีเสรอนี่นะมาทำเฮียอะไรแถวนี้เนี่ยฮะ
กำลังหาที่ดีๆชักว่าวอยู่เลยอยู่ดีๆก็มีอะไรไม่รู้พุ่งมาเป็นอย่างภาพฉันก็มือเข้าไปจับแล้วก็ไปแป้วแป้วแป้วไปแบบนี้เลยอ่ะแล้วหามฉันหายไปไหนก็ไม่รู้ช่วยฉันทีนะ
มึงแพร่มเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยมันบูของนี่หว่าเฮ้ย
วันหลังไม่ขายให้แล้วนะ
วันหลังไม่ต้องก็ได้พี่เพราะวันนี้ผมเดินเอง <laughs> ผมเนี่ยโคตรเฉียบเอาเรื่องเนี่ย